วันนี้มาดูสวนนายพันธุ์
ยาดีแมงตายติดใบเลย
ใช่เหรอ
ตายติดใบเลย
คืออะไรแมงใช่ไหม
ครับ ตายติดใบเลย
โอ้แต่ใบสวย
ไม่ตาอัพ
โอ้
โอ๊ย
โอ้ใบหมู เฮ้ย ดีใจดีใจ รอบที่แล้วอะไร ใส่ยาอะไรไปแล้วใช่ไหมพี่รอบแล้ว
ยังเลย ยังไม่ฉีดเลย
กำลังเดินเลย
มีแล้วใช่ไหม
นี่
อ๋อทันไรมาเลย
มองเห็นไหม
มองไม่เห็น
คืออะไรอะไรแดงเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ ลายแดงเริ่มมาแล้ว
บอกเลยว่ามาอะไร
แล้วอันนั้นเพี้ยจักจั่นฝอยนี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดู
นี่
นี่มองเห็นไหม
ดำๆนั้นโอ้ยดำๆนั้นแหละ
แดงแดงตัวจอกแดงแดง
อ๋อ ไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวนี้เห็นป่ะ อ๋อนี่เห็นนี่ตัวนี้เห็น
อันนั้นเห็นจักจั่นเนี่ย
มันตัวใหญ่
เราจะกันมาแล้ว
อันนี้ลายแดง
แต่ นี่มันเลยยักษ์ไงผม
อืม
นี่
เนี่ยดู
เห็นไหมเนี่ยอะไรแดงใจโอ้โห
โอ้ยยาแดงๆก่อนนึง
โอ้มันเลอะเลย
โอ้
ลายแดงลายแดง
นี่เห็นยัง
อืมอืมอืม
นี่ เนี่ย
นั่นน่ะตัว
เดี๋ยวมันจะเลไม่เห็นนี่
นั่นแหละที่เราบอกว่าจะเอายาไปฉีดเพราะอะไรอะ ไรแดงกับ
ลมลมลมแรงๆแบบนี้คือ ถ้าเกิดคุมได้ก็
แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
จะเยอะ ยังนะพี่ แต่เริ่มมาแล้วล่ะ
ยังไม่ระบาด
พอเริ่มใบแก่มาเนี้ย
แต่แต่ต้องดูใบในก่อนเพราะตอนนี้มันออกมาใบข้างนอก
โอ้
เดี๋ยวลองเดินดู
โทรศัพท์พอซูมไม่ก็เราไม่ได้เอามา
ขอลงให้นะคะ
แว่นขยายก็ได้แต่นี่ลงอุ้ยลงเยอะแล้วพี่นี่ เนี่ย เต็มเลย
เดี๋ยวใบหลวงหมดแล้ว
เยอะเยอะแล้วนี่
อ๋อใบขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนฝุ่นเนี่ยพี่ เดี๋ยวดูนะ เต็มเลยนะ
อืม
โอ้โห
ลองชีดแดงก่อนนึงแต่ใช่
ทั้งไข่เลยนะ
แต่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะ
เนี่ยครับใช่
โอ้นู่นเต็มเลย
ฮะ
แดงเพื่อจริงตัวนู้
ไข่มันกำลังฟักด้วยนะนั่นนะฟองนั่นเต็มเลย นี่ไข่มันทั้งนั้นเลยนะ
อืม
น่ากำลังไข่เลย
โอ้ตายตายตาย
นะ ไข่ฟักแล้วนี่
อืม
เนี่ย
แสดงกองโยก็มี
ลักษณะของการระบาด
ก็ถึงต้องเอายาไปฉีดไงที่ว่าน่ะ
ใช่ แล้วนี่เนี่ย เต็มเลยพี่
เรามองไม่เห็นไง
อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่
อันนี้ซุ่มดูซุ่มดู
เนี่ยเต็มเลย
โอ้เราไม่รู้เลยนี่
เต็มเลยพี่นะ
อืมไข่ยังไง
ใช่พี่นะ
อ๋อนั่นทั้งไข่ทั้งตัวเลย
นั่นไง
ลองดู
โอ้โห
โอ้ประจวบเหมาะผมมาพอดี
อืม
อ๋อต้นนี้ที่มีดอกฮะ
มันมาก็
ซุปเปอร์เคอะ
หมดมาเออ
มันชอบซุปเปอร์เคอยู่นะ
ใช่มันชอบซูเปอร์เค
ไม่หน้ามันพอดีกันแหละ
เต็มเลยพี่เนี่ยเนี่ยเต็มเลย
มันอากาศมันให้ไง
อืม
โอ้ยนี่ต้องชี้รายละเอียดแล้ว
ครับ เนี่ย
โอ้นี่ดอก
มันคือมันจะเป็นแบบนี้เลย
อืมอืมอืม มัน
ครับ
โอ้ดอกทั้งต้นแล้วนี่
รอบที่แล้วใช้ยาตัวไหนไปครับพี่
ไรแดงยังไม่ได้ฉีดเลย
ยังเลย
ไม่ฉีดไรแดงสักทีสิ
ถ้าไม่งั้นเนี่ย เคยใช้ตัวไหนเลย ยาอะไรแดง
เคยใช้โอเบรอน
โอเบรอน
ปีก่อน
โอเบรอน
ปีที่แล้ว โอเบรอนขวด 1,400
เป็นยาป้องกันไรแดงใช่ไหม
ตัวนั้นจะเป็น
กำจัดเลย
ทั้งป้องกันกำจัดเลยครับ
โอเบรอน
โอเบรอน แต่ถ้าเกิดให้เร็วก็ ทีบูเฟน ทีบูเฟนไพเรตเฮกซี่ไทอะซอก
เดี๋ยวให้อ้อยจัดไว้ให้งั้นอ่ะ ของเราก็ต้องกลับไปเอายา ไรแดง
ถ้าเริ่มแรกก็อย่างพวกไม่มีดอกไม่มีอะไรก็โพพาไกก็ได้พี่ ครับโพพาไก
พอถือว่ามันไม่นั่นดอกนี่เพราะว่ามันมีเริ่มมีดอกนี่
ถ้าว่าเริ่มมีเนี่ยเฮกซี่ไทอะซอกก็ได้
เอาที่ว่าแบบ ไม่ต้องซ้ำนะ
อ่ะ
แต่ไรแดงนี่ต้องรถมาต้องซ้ำนะ
ก็ ใช่เพราะว่าเรื่องคุมไข่ด้วยไง ไข่ไรแดงอะไรพวกนี้
อย่า นี่ทำไมกายายนี่ไม่รู้เลย
ใบมันจะมนๆ
แสดงว่าต้นนานู่นแน่นอนตัวเน้นแล้ว
ปีธันวานะ
มัน ตัวเน้นแล้วเป็นผักเป็นมายืนแล้วแต่ว่าจะคือ ใบมัน
ออย ออยด้วยบวกออยไปด้วยเลย ถ้าเกิดพวกไรแดงพวกเนี้ยก็คือฉีดแต่มันแบบมันจะได้ผลดีกว่า
ออยไม่คือ
อืม ออยก็เป็นพวก natural oil อะไรพวกนี้คุมไข่อ่ะ
ใส่รวมไปเลยใช่ไหม
ไว้ออยก็ได้ไหม
ใช่ white oil อ่ะ white oil
ใส่รวมไปเลยเหรอ
ใส่รวมไปเลยพี่ ผสมสุดท้ายนะออย อืม
แต่เมื่อปีนู้นเราชีดแต่โอเบรอนเลยนะ
อืม
อืม
ไรแดงเขาส่วนมากจะชีดเดียวๆเลยอะ
ใช่ครับเอาต้องเอาเดียวๆอืม
มันจะได้พ้นว่า
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าร้านพี่อ้อยมีตัวไหนบ้างไม่รู้ที่แกแนะนำอยู่เดี๋ยวลองถามพี่อ้อยดูอีกทีก็ได้
เดี๋ยว เราชีดไรแดงก่อนว่า
บอกว่า
ต้องฉีดเลย
ระบาดหนักแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดไร
พรุ่งนี้ฉีดไรแดงก่อนเลย
อืม
ใช่ครับเอาไรแดงก่อน
เดี๋ยวใบหล่นมันแล้ว
พันเอามาให้ด้วยนะ
ถ้าไม่งั้นใบในร่วงหมดเลยพี่
ใช่ถึง
อืม
เวลากักโซกด้วยตู้ไรแดงด้วยเลือดแต่ยอดละ
อ่าครับ
หลำไหม
อืม ใช่ใช่
ต้องฉีดได้ละเอียดที่แล้ว
อืมอันนี้เข้ารอบฉีดแมลงด้วยไหมพี่
ใช่ว่าจะฉีดพรุ่งนี้นะ
แล้วก็
ว่าจะฉีดตอนเช้าสัก 3ถังก่อนวะ
เพี้ย อ๋อเพี้ยจักจั่นด้วยกำลังบินเลย
เดี๋ยวจะจันมาแล้ว
ครับ
ตัวนั้นได้จะไม่ถึงวันที่
เมื่อกี้เอาตัวไหนมาแล้ว เออ
โอ้เราไม่ได้อยู่
กำลังบิน
อ้อยจัดให้นะมัน
เดี๋ยว
ต้นนี้ก็ดอกมา มีดอกมีดอก
แสดงว่ากินมุกแต่แล้วนี่เลย
ใช่ครับนั่นน่ะ อันนั้นในเพี้ยไก่แจ้ มีไก่แจ้ลงไปแล้ว
โอ้นี่ฝ่อไปหลายดอกกันเหมือนกันนี่
ก็จักจั่น เพราะว่าเมื่อกี้มีลูกมันด้วยนะที่ผมชี้เนี่ยนั่นน่ะคือลูกมัน ใช่ครับลูกจักจั่นเลยนะ
โอ้ยตอนนี้ก็ออกแล้วนี่มา
อืม
อุ้ยออกหลายกิ่งแล้ว
เพียบนะ
ออกเยอะแล้ว
แต่ว่าก็มี แดงบ้างเนี่ย
แต่เนี่ยมันออกแปลกๆพี่ มัน